ของ ผู้หญิงเราส่วนใหญ่แล้วก็จะบำรุงแต่เฉพาะผิวหน้าลืมเรื่องของผิวตรงลำคอไปเลย แล้วตรงผิวตรงคอเนี่ยค่ะ คล้ายๆกับผิวหน้า และที่สำคัญคือจะบอบบางกว่าผิวหน้า สาเหตุที่หลายคนเนี่ยมีผิวหน้าที่เปล่งปลั่ง แต่ว่าผิวลำคอเหี่ยวย่น หนึ่งเลยคือโอเคเราอายุเยอะนะคะ อันนี้ก็ต้องยอมรับกันล่ะ ก็อันที่สองคือบริเวณลำคอเนี่ยเป็นบริเวณที่ใช้งานมากกว่าบริเวณผิวหน้าของเรา เราจะเอี้ยวนะคะทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาจากบริเวณที่เป็น ผิวหนังบริเวณลำคอก็จะได้รับการเสียดสีนะคะ ก้มๆเงยๆอะไรเงี้ยมันจะมีการแบบเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาทำให้บริเวณลำคอเราเนี่ยเกิดริ้วรอยได้ง่าย สำคัญที่3ก็คือ สาวๆส่วนใหญ่อะค่ะบำรุงทุกอย่างเลยบำรุงหน้าบำรุงอะไรอย่างดีเลยค่ะแต่ไม่ได้บำรุงลำคอ ก็คือ ผ่านๆไปไม่ต้องบำรุงเอาแค่หน้าหน้าอย่างเดียวนะคะ อย่างที่4ก็คือ การบำรุงหน้าบางคนบำรุงลำคอก็จริงอะค่ะแต่ว่า วิธีการบำรุงรุนแรงไม่เหมือนกับหน้าค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำอย่างนี้นะคะแต่พอถึงลำคอปุ๊บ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 นู่นทำอย่างนี้ไปเลยคือแบบถูไปถูมา ทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่าย นะคะอย่างที่5หลายคนเนี่ยทาครีมกันแดดที่ผิวหน้าอย่างเดียวแต่ลืมทาครีมกันแดดที่บริเวณลำคอทำให้ผิวตรงนี้ค่ะ โดนแสงแดดนะคะมันก็จะเกิดการเหี่ยวร่องรอยได้ง่ายกว่าผิวที่เป็นผิวหน้าของเรานะคะ โอเคเดี๋ยววันนี้แนะนำการทาบำรุงผิวหน้าก็บริเวณลำคอของเราใช้น้ำมันตัวนี้ค่ะน้ำมันอาแกนค่ะ น้ำมันอาแกน อ้าวผิดทางน้ำมันอาแกนค่ะ